สบายดีสาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามค่ำๆเด้เพราะว่ามื้อนี้สาวตาดำว่าสิไปหาเลาะก้านเขียดนามาไว้ปิ้งมื้ออื่นเช้าจ้า สาวตาดำว่าสิไปเลาะอันก้านเขียดนาเพราะว่าฝนตกดีเด้ช่วงนี้นะน้ำก็หลายหลายเขียดห้องสนั่นหวั่นไหวอยู่จักเขียดนาจักเขียดน้อย หากลังเถื่อสิมีฮอดกบน้ำพุ่นเด้อสาวตาดำว่าตอนนี้บ่าวรันนี่เพิ่นก็กำลังตัดคลิปอยู่แต่เดี๋ยวสาวตาดำสิชวนให้ไปอันพาสาวตาดำไปก้านเขียดจ้า สาวตาดำก็เตรียมพร้อมแล้วจักหัวโคมจักอันว่าสิเอาผ้าแยงเด้บ่เอาของจ้าสิเอาผ้าแยงที่บ่าวรันนี่อันถือไปใส่หอยนะ เซตสาวตาดำโลดเขียดหน้ามื้อนี้นะเพราะว่าสาวตาดำน่ะคือเซียนขุบเขียดอยู่แล้วจ้า ป้า ยังบ่แล้วบ่น้อ
ถ่ายคลิปบอก
แม่นจ้า
สบายดีครับผม
สาวตาดำว่าสวนเบาละนี่ไปก้านเขียดเด้นี่นะ
โอ้การเขียดอยากการอยู่บัตรที่ผัด ตัดคลิปให้สาวดำลงหกโมงเช้า
อ๋อเดี๋ยวบ่ต้องการไปเป็นมือกล้องให้สาวตาดำก็ได้จ้า
ได้จ้าไป พร้อมเสมอ
ได้ยินบ่ บ่ละนี่ได้ยินเสียงบ่ตอนนี้หั่น
สนั่นหวั่นไหวเลยตอนนี้นะ
<laughs> แม่น
จะได้พอแกงอยู่บ่เนาะ
สาวตาดำบ่อยากได้ปานใดเขียดน้อยนะจ้ามื้อ
วันนี้ว่าจะชวนไปการเขียดนาอยู่เถียงปู่
แม่นแล้วสาวตาดำอยากได้
แบบขี่รถนะ
โอ
เอาแบบขี่รถไปเห็นแล้วก็เอาดากวบปุ๊บแล้วก็จับเอาเลย
้ ผูก คือสิง่ายแท้น้อ
เมื่อวันก่อนวันนี้ขับรถไปขอมะละกอปู่ช่วงคืนนะเห็นเขียดนาเยอะมาก แต่ก็รอฝนตกก่อนวันนี้ว่าวันนี้ฝนตกแหละน่าจะเยอะเขียดนะ
จ้า
เอาเขียดนาบอก
แม่น
โอ้ไป
ไปลุย
ลองไปต้องแตงแฮ่กินข้าวหรือยัง
อิ่มเรียบร้อย
ไม่ให้อาหารนะบอก ไม่ให้อาหารหรือยัง
อิ่มเรียบร้อยหันงองแงงกับมาน้ำหัน
อื มตรงนี้ก็มาบอกมา ป้าอ้วนเถอะเนาะ
<laughs>
โอ้โห
นี่
พากันกินข้าวกับอะไรเด็กๆทำไมอ้วนแต่เหรอ ป้าอ้วนเถอะนี่นะโอ้
<laughs> อ้วนใหญ่ไว้วายตองแตงงองแงงงอนแงน
ไป อึดอึดอึด โอ้คือไปเร็วเถอะเนาะตากล้องตามไม่ทันเลยนะครับ
บอกแล้วว่าให้มาถ่าย ของสาวตาดำเด้อ
<laughs> ได้กี่ตัวแล้วเอ่ย
นี่โต๊ะที่สองจ้า
โอ้หมานอยู่เด้อเนาะอันนี้เขียดอะไร
นี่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  เขียดนาจ้า
ดูหน่อยใกล้ๆหน่อย โอ้โห ตัวบักใหญ่นะครับ
นี่ตัวนี้ใหญ่ได้ป่ะล่ะนี่
โอ้เป็นกบบ่อ๋อเขียดนานะครับผมนี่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 
บอแมนกบ นี่จ้า
อืม
บอกแล้วสาวตาดำว่าสิมาก้านเอาเขียดนาไว้กินกับตั้มมักถั่วมืออื่นเศร้าจ้า
โอ้หากินก็เป็นนะครับผม
โอ้ย
เขียดน้อยบ่เอาบ่
บอกเอา
อ้าว <laughs> เอาเขียดนาอย่างเดียว
หมาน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 ้
โอ อันนี้ทางเข้าเถียงนาเลยนะครับผมนี่นะเขียดเยอะมากนะ
แม่นจ้า
เจอแล้วบ่ ไหนวันนี้คือบ่เห็น โอ้ตบแหงเธอเนาะ <laughs> ระวังกองขี้วัวเด้อ ไหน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 
ป้าสาวตาดำคือหมานแท้เนาะบอลนี่เนาะเห็นบอนี่
โอ้โห ไหนไหนไหน
โตบักอ้วนเลยจ้า
อือหือบักเอฟเลย
เมน
อ้าวลูกๆก็มาด้วยนะ
อุ้ยงองแงง
<laughs> สงสัยลูกๆมาช่วย
แล้วซอยอีแม่ขุบเขียดบอก
ปลาตัวที่สามครับผม
แม่นจ้า
โอ้หมานเถอะเนาะ
หมานเด้สาวตาดำน่ะ
สมอยากว่าหาอยู่หากินแท้ๆเนาะ
นี่
เอาเอาทำได้สิบเด้อ
หมาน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 
รู้สึกว่าจะเจออีกแล้วครับผม ตัวน้อยบ่ ระวังเหยียบต้นข้าวโพดเบาเลยนี่นะ หักไปหลายต้นแล้วนะครับเด็กๆเหยียบ
มานี่บาลานี่เอาลูกมาส่งเนื้อ
ต้องแต่งมาเร็วเร็วเร็ว มามามา
ลูกกระซ้อสอเด้บาลานี่
อ่า <laughs> เอาไปมัดไปเลย เมื่อกี้สารดำเดินลงไปทุ่งนาโน้นครับผม
แม่จ้า
บอกว่าให้บาร์นี่นั่งรอเลยไหนได้กี่ตัวเมื่อกี้นะ
นี่ นี่ได้กบน้อยสามโตแล้วก็เขียดหน้าสองโตจ้า
ไหน ไหนกบน้อยอันนี้บ่
แม่น
อ๋อกบน้อยบ่
นี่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 
โอ้ หากินหมาเนี่ย
ไก่สิพอปิ้งแล้วเด้บอลนี่
ไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปเถียงปู
ไปจ้า
แบบ หาเขียดนาหากบนั่งรถโมไซค์ไม่ต้องเดิน ไป
หากะสิเคยเห็นได้แบบว่า
<laughs>
ขึ้นรถแล้วก็คุบรถบ่
แมน
ไปจ้า
เอาถือกล้องอย่างเดียววันนี้จัดการเองทีนี้นะไปรอชมฝีมือเลย มาแบตเตอรี่มาแบตเตอรี่มีอันเดียวนะครับ พอเอากลับบ้านอันนึงนะ ไปขึ้นรถ
บอลนี่
ฮะ
อีหยังเนาะนั่น
นี่เขาเรียกว่า ดังจับกบจับเขียด
ป้า สาวตาดำสิท่าเบิ่งสาวตาดำบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเด้เอาตัวแรกสิเป็นจังไดเอาเลย
ไม่
ฟับโอ้โอ้โอ้ บอลนี่
เออเอาเลย
คือหมานแท้เนาะ
เอาเลย
ป้าดนี่จ้า คักอีหลีเนาะดังขุบกบนี่เนาะ
เป็นไง ยังไม่ออกจากเถียงนาเลยนะครับผมได้แล้วหนึ่งตัวออกเป็นหรือเปล่า
สาวตาดำมาแล้วว่าบอลนี่คือสิหมานอยู่บ่นี
ฮ่า
่
เป็นไง
อืมหมานแล้วจ้า
โอ้ย
ป้า
ได้แน่นอนสี่สิบห้าสิบตัว
โอ้โหสาวตาดำเอาประมาณสิบโตพอละจ้า
บอ ไป
เอาไปต่อจ้า
เฮ้ยไม่มาโมแมนโมแมน
ปั๊บ
อุ้ยเรียบร้อย
ได้แล้วบ่
เฮ้ย โอ้เกือบหลุดนะครับเมื่อกี้ เป็นไงตัวใหญ่บอ
โตบักไงจ้า
โอ้โห
ป้าเก่งอีหลีบ่แล้วนี่นะมัน
<laughs> ทั้งขับรถทั้งกวบกบ
แม่นจ้าบ่แล้วนี่ต้องจุนเขารถดีๆนี
อ๋ออันนี้เขียด่นะนี่นะ เอาเอาเลย
เขียดน้านี่ล่ะปิ้งแซ่บคือหยังนี่หอมหวนหวนโลด
โอ้ มาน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 นะครับ หลังฝนตกก็จะหาอยู่หากินง่ายแบบนี้นะครับผม
แม่นจ้า
ไปไปต่อ เฮ้ย ไม่ไปสั่ง
ปู่นอนหรือยังเนาะ
ป้าว่าจะแวะดูปู่แพนด้า ถัดมาพี่สัง
เพนด้ากับตุงตุยกันแล่นนำหลัง
ป้า คุณอ่ะ โอ้ย สงสัยนอนแล้วเจ้าของ
จ้าเห็นปิดไฟแล้วสงสัยนอนแล้วจ้า
นอนแล้วล่ะสองทุ่มกว่าแล้ว ไม่สามทุ่มหรอบอก
<laughs>
เดี๋ยวรอดูเขียดหน้าเถียงปู่
จ้า
เจอแล้วเจอแล้ว
ปาดเอาเลยเอาเลยสิบ่ปากดังดอก
ตัวน้อยนะ
จ้า
ตัวใหญ่
ตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยมาไหมลูก ไปจังได
เข้าใจแล้ววะ
<laughs> พุ่นบ่พุ่นบ่พุ่นบ่
โอ้ยคาดสายตาจริง มีหลายตัวนะ
เอาเลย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 
เรียบร้อยครับผมมาเลย
ป้าได้หรือยังบอละนี่
โอ้ยตัวใหญ่ไหม
ตัวน้อยบอ
แม่น
โอ้ยทำนี่แหละพอดีปิ้งจ้า
เออนี่ครับผมเป็นี่ไง
นี่นี่นี่น อืมมานคักจ้า
ตัวเมื่อกี้เนี่ยโมทันเลี้ยวแท้
บอก
เป็นไง
โอ้ยบอกแล้วนี่
เอาเอา
โอ้ย โอ้
เห็นไหม
สาวตาดำนี่จังเหตุจังไดเนาะ
เห็นไหม เอาเห็นไหมอยู่ท่านแหละ
นี่บอก
เนี่ย
โอ้
โอ้ยเกือบไปแล้วนะครับผม
บอกแล้วนี่สิให้สาวตาดำอยู่บอกขันไปนะ
<laughs> ได้เยอะมีการปล่อยด้วยนะครับอ้าว
นี่
เขียดนาเนาะไม่ใช่กบนะครับผมโอ
แม่นเขียดหน้าจ้า
้ แถวแถวเถียงนาปู่ก็เยอะนะครับ
อืม
ไปไปต่อน่าจะพอกินอยู่นะ นี่นี่นี่
ป้าเห็นอีกแล้วจ้า ผู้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 เอาเอา ฟับ
นี่ไหม
ป้าหมานอยู่บ่
เรียบร้อยครับผมเฮ้ยดูเอาตัวนี้
ป้า น้อย
อย่าดื้อเป็นไง
อื ม
เออ่คักขนาดครับผม
นี อือหือ
เป็นไงเป็นไง
ได้แล้วจ้าบอลนี่หมานอีหลีเด้บอลนี่นะ
โอ้โห โชว์หน่อยตัวใหญ่ขนาดไหน
นี่
อือหือ
โซ่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันรุดไปบอลนี่จะสุดสตาดำ
<laughs> เอาไปโชว์ตอนย่างเหรอเอ้า
นี
โอ้
่ ได้แล้วไม่หีบสองไม่หีบพุละนี่
โห ไปไปต่อครับผม นี่
ได้บ่
เรียบร้อยครบเลย
ป๊าดบ่าวรันนี่หมานอีกแล้วจ้า นี่
<laughs>
ป๊าด
โอ้ยครับวอมีตุงตุยกับเพนด้ามาวิ่งก่อนนี่หมานกว่านี้อีกนะครับผม ไป วันนี้เห็นอีกอยู่ตัวหนึ่งนะอยู่นู่นนู่นนู่น นี่ ตัวน้อยนะเอาไปบอก
เอาเลยจ้า
โอ้ยบ่ทัน โอ้ยไปเร็ว
บ่เป็นหยัง
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
เอาเลยจ้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอา เอาเอาเอาทันบ่
ไป เรียบร้อยครับผม
ป๊าด ไล่คุบเอาเจนได้เนาะบ่าวรันนี่เนาะ
หนึ่งตัวครับผม
โอ้โห
หนึ่งตัวครับผมบรรจุ
อือหื
กบน้อยนี่
อ
โอ้ใส่เบ็ดกบได้การได้นี่เนาะ
พอ แม่นจ้า
พอดีเลยใส่เบ็ดกบนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
เออวันหลังวันหลังมา โอ้มัดคักเลยเนาะ
อย่ามันหลุดออกไปจ้า
โอ้ พอปิ้งแล้ว
กายปิ้งเลยสาวตาดำว่านะ
อ้าวมันมา
สรุปยอดมือนี่ก็เกินค่ะเดจ้านี่ประมาณสามสี่ปิ้งผู้ได้เขียดทั้งเขียดทั้งกบ้จ้า
โอ ฝีมือบ่าวรันนี่ล้วนๆ
สีมือบ่าวรันนี่คุบประมาณ
<laughs>
สิบโตพุ่นเด้บ่าวรันนี่แม่นจ้า
บอ โอ้ ย
นี่
ว่าจะเอากบตัวใหญ่ก็คุบไม่ทันประมาณสามตัวไม่ทันนะผมถ้าอยากได้กบนี่ต้องฝนตกปล่อยๆเนาะ
<laughs> แม่นจ้า
ใช่
พ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อจ้ามื้อนี้สาวตาดำก็สิไปหาพักผ่อนก่อน
จ้าบ่าวรันนี่นอนในห้องสาวดำนอนนอก
จ้า
ไป
<laughs> ตอนนี้ก็แจ้งเรียบร้อยแล้วเด้เพราะว่าเมื่อคืนนี้สาวตาดำกะก้านเขียดจนดึกจนดื่นแต่ว่าทุกคนได้ยินอีหยังบ่เสียงเขียดฮ้องโอดเอดโอดเอดอยู่ตอนนี้นะบ่ฮู้ว่ามาแต่ทางใดบ่ละนี่ เอามาแต่ทางใดเนาะบ่แล้วสาวตาดำสิพาไปเบิ่งจ้าก่อนสาวตาดำสิพาไปเบิ่งสาวตาดำก็สิไปหาข้างหม้อข้าวหม้อน้ำก่อนเด้เพราะว่าตื่นเช้ามาแล้วป้ามื้อนี้บรรยากาศดีดีแบบนี้แหละตื่นมาอันมื้อวานซืนนี่น่ะ ตื่นตอนเช้าแล้วก็แดดออกแดดแท้แดดว่าเปิดพอเที่ยงเที่ยงมาเท่านั้นล่ะฝนตกแฮงปาติโทเลยจ้าเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่จักหน่อย ตอนนี้ฝนตกแฮงบ่แฮงก็ให้เบิ่งจากน้ำหนองในสระจ้า สาวตาดำเห็นไหลอยู่จอกจลอกโพ บรรยากาศยามเช้าดีหลายเด้ น้ำหมอกตกใส่ใบข้าวใบกองเพื่อยเพื่อยเป็นตาสะออนเด้อส่วนเครือหมักถั่วสาวตาดำในนี่บ่าวรันนี่ฟาดทิ่มเรียบร้อยแล้วจ้าเพราะว่ามันบ่ค่อยเป็นหมากมันเป็นสีเหลืองมันบ่ได้พอได้กินย้อนยามมื้อเช้านะนี่เป็นหูเป็นตาคักปานหยังป๊าดโธ่ นี่ส่วนหม่องนี่บ่าวรันนี่เพิ่นก็เฮ็ดครัวให้สาวตาดำใหม่จ้า เพราะว่ายามฝนตกนี่เวลาเฮ็ดกินอยู่หว่างครัวเก่านะมันสิเสียงดังพอแต่ฝนตกมาก็โคบคาบโคบคาบโลดล่ะเนาะน้ำฝนถึงอัน สังกะสีนะเพิ่นก็เลยเฮ็ดครัวใหม่ให้สาวตาดำนี่เพิ่นก็ไปเอาดินบล็อกมาปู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 จังซี่เลยเด้ นี่แถมยังได้ชมบรรยากาศอีกเด้อจ้า เวลานั่งนึ่งข้าวหรือนั่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพูน คักหลายเด้บ่อนบ่อนบ่าวรันนี่เฮ็ดให้สาวตาดำนะ ฝนตกแฮงเดี๋ยวสาวตาดำสิพาไปเบิ่งผักจ้าบ่แม่นมุ่นมีเบิดละบ่ผักสาวตาดำนะเสียดายคักเด้คัน ฝนตกแล้วก็เดะฝนตกแล้วก็ มันสุใส่ผักนี่โอ้ยอุ้ยแม่นอีหลีผักสลัดสาวตาดำนะใบสุใบเสาะเบิดเลยเดี๋ยวสาวตาดำให้เบิ่งจ้า นี่สาวตาดำกับแพงแท้แพงว่าสุดท้ายฝนเฮ็ดหักเบิดเลยใบสลัดนะ อุ้ยตาเสียดายคัก ส่วนผักบงแล้วก็ผักอื่นๆเฮากะงามจ้า งามหลายพุ่นล่ะงามแฮงแฮงเด้ นี่ ถึงน้ำฝนเป็นแฮงคึกแฮงขึ้นขึ้น นี่ส่วนผักบัวแม่โอ้ เต็มขนาดแล้วเด้อตอนนี้นะ ส่วนสาลีเฮาก็งามจ้า สงสัยสิได้ปุ๋ยสิได้ใส่ปุ๋ยอีกอยู่
จะได้ใส่ปุ๋ยแล้วสวัสดียามเช้าครับผม
มาแต่ทางใดน้อ
เอาวัวออก ยังบ่ได้ลูกอยู่วัวก็ได้วัวหลายวันแล้วนะครับ
<laughs> ถ่าแล้วถ่าอีก
ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ลูก
ว่าแม่นสิเบิดเดือนนี่พุ่นบ่
ประมาณอีกสี่ห้าวันจะได้ใส่ปุ๋ยแล้วนี่
จ้า
ระวังเหยียบนะ เมื่อวานนี้ แม่ก็เหยียบไปหลายต้นแล้วนะ
<laughs>
โอ้ว่าจะทำไม้กั้นอยู่วันนี้นะ นี่ ต้นบักใหญ่น้องหมาเอาไป กัดเรียบร้อย
ถึกอันตุ้งตุ้ยหนังแม่นบ่
ต้นประมาณนี้นะหักแล้วตอนนั้นนะ
ปาโท
มาดูมาดู โอ้โหพี่ชายเอามาส่งเมื่อเช้านะครับตั้งแต่ตั้งแต่ดึกคุณอะ บันนี้ตื่นตั้งแต่เช้าเมื่อเช้านี่นะ นี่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  เป็นเขียดน้อยครับผมนู่น
ป้า
อันนี้โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว
อันนี้เยอะมากนะครับผมประมาณ
ฮึ คือปลาหลายกระดักกระดอแท้เนาะบ่าวรันนี่เนาะ
ประมาณ กี่กิโลดี ประมาณห้าหกกิโลครับผม
ป้าตาสะออนคัก
เฉพาะกระสอบนี่นะ ยังมีถุงตะข่ายอีกนี่ อันนี้อีก โอ้
ป้า
โห
บ่ได้น้อยเด้อจ้านี่มีแต่เขียดน้อยล้วนๆเลยอื
ประมาณห้าหกกิโลละรวมกันสองอันนี่นะโอ้หนักแท้
ม สาวตาดำบ่ได้เก็บได้เขียดน้อยเมื่อคืนนี่นะ
มันไม่มีทางเรานะ
แม่น
พี่ชายบรินี้บอกว่าไปหาอยู่พวก อ่ามันจะมีบ่อน้ำติดภูเขาอยู่ข้างบนเขานู่นนะครับ
อ๋อ
เสียดายพี่ชายไม่โทรบอกเมื่อคืน บรินี้ก็บอกบอกไว้โย
บ่
แต่ไม่ไม่ได้เติมโทรศัพท์เพิ่นว่าโอ้ย
<laughs>
อดไปถ่ายคลิปอันเขียดน้อยเลยนะครับ
น้องบ่ซั่นละเสียงสนั่นหวั่นไหว
แม่มาเห็นเนี่ยโอ้ยฟ้อนเลยแม่นี่บ่นอยากกินอ่าหลายอาทิตย์แล้วครับผม ฝนไม่ตกนะ ป้าหลายอาทิตย์เลยโอ้
หลายหลายตาสะออนคัก
อ๋อต้องเป็นคนขยันนะจะเก็บได้เยอะขนาดนี้เนี่ย่
<laughs> แม น
ป้าเก็บยังไงเนาะเก็บครั้งละตัวนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ตาข่ายลากเอาดิอันนี้คือเอามือเก็บทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ ป้าคุณนะ ท้องขาวๆนี่ก็คือเขียดน้อยนะครับแต่อึ่งอ่างนี่ไม่ได้อึ่งอ่างนี่ได้แค่ฝนตก
ตั้ง เขียนหน้าเพิ่นบ่ได้เก็บบ่
ลบแล้ว บ่มีเขียดนาเขียดนาต้องอยู่ในทุ่งนาแต่ตอนนี้เขาทำนาหมดแล้วเขียดนาไม่ได้หรอกได้แต่เขียดน้อย
อ๋อ จ้า
ไปแม่มาพุ่นละค่อยแกง แต่ไม่รู้แม่จะออกมาตอนไหน นึ่งข้าวเลยครับผมสายแล้วนะ หิวกาแฟด้วยต้มน้ำร้อนก่อนได้ไหม
แห้ง แห้งนั่ง ได้จ้า
ฮะ
แห้งนั่งผัดแห้งสายเดี๋ยวเดี๋ยวสาวตาดำไปหาข้างหมอเขาก่อนจ้า
อ้าหลายอะไร
เดี๋ยวข้างหมอน้ำฮ้อนกินกาแฟให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้า สาวตาดำก็หาว่าเพิ่นไปทางใดน้อบ่จักมาเปลี่ยนบ่อนอันเปิดร้านอีกแล้วเด้อจ้า
เปลี่ยนร้านใหม่แล้วครับผม ร้านตรงนั้นน่ะมันติดต้นดอกแคมันไม่มีวิว
โอ้
ก็เลยยกร้านมาใหม่
ย
เมื่อวานก็ถางร้านนะถางหญ้าร้าน อาจารย์เติมออกมาเลยโอ้
<laughs> เอาน้ำร้อนมาส่งจ้า
พักแน่นอน ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ก็คือ อ่า เวลา มันจะล่มจนถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงพูนล่ะ
จ้า
เพราะมันมีเถียงนาบัง มันจะล่ม ก่อนเที่ยง
จ้า
มานั่งได้สบาย
มันบังแดดให้เนาะ
แม่นถ้าไปนั่งตรงนั้นน่ะ แดดตั้งแต่หกโมงจนถึงเที่ยง <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมุมซะหน่อยครับผม
<laughs>
เปลี่ยนมุมมองซะหน่อย มาเลยจ้า ดิบกับบดกาแฟก่อน เพื่อจะกินกาแฟได้แต่ละวันนะครับผม
จังได้กล้ามได้เบาแล้วนี่
อันนี้ก็เครื่องเครื่องบดกาแฟครับผมนี่ วันนี้ซื้อสารมาแบบสารเป็นเม็ดเนาะก็มาบดเอานะครับ เพราะว่าไม่มีเครื่องบดไฟฟ้า <laughs> บดมือนี่แหละคลาสสิกดี แต่นานซะหน่อยนะครับ
จ้า แต่แซ่บแม่นบ่
แซ่บ หมุนนี่แหละ โอ้ยเหนื่อยแล้วเนาะ เรียบร้อยหลังจากที่บดไปตั้งนาน
กล้ามจนขึ้นแม่นบ่ <laughs>
กำใหญ่อยู่แล้วอะไรนี่นะ
แม่นบ่
อืม เป็นไงเขียดเมื่อคืนที่ก้านมา กระโดดไปหมดหรือยัง
ยังอยู่จ้า
เหลืออยู่บ่
เหลืออยู่
โอ้เมื่อคืนไป หากบหาเขียดมานมากครับผม แต่เสียดาย
ม่วนเด้อ
เสียดายอย่างเดียวไม่ได้กบเห็นกบอยู่สามตัว
<laughs>
ถ้าฝนตกลินๆตอนคืนไปกั้นกบเนี่ยโอ้ยได้แน่นอน
สาวตาดำนับเบิ่งแล้วกบน้อยน่ะห้าหกโตพุ่นเด้บ่ละนี่แม่นจ้า
บอโอ้น่าจะพอใส่เบ็ดกบแล้วครับผม แต่ว่าฝนเพิ่งหยุดตก ต้องรอให้ฝนทิ้งช่วงไปอีกนะให้ น้ำในให้นานะมันแห้ง
อ๋อ
จะถึงฤดูการใส่เบ็ดกบ สนุกแน่นอนครับผมปีที่แล้วบาร์นี้ใส่คนเดียวโอ้ยม้วนหลาย เก็บไม่หวาดไม่ไหว
คันสาวตาดำไปใส่น้ำนี่แฮงม่วนแม่นบ่
จะได้อยู่ปะล่ะ <laughs>
<laughs> ป้าแนวดริปกาแฟใหม่บ่นี่
อันนี้ของอาจารย์เติงครับผมนี่แก้วดิบ
อื ม
จากอาจารย์เติงอันนี้กับ แก้วจากอาจารย์เติงนะอันนี้เพิ่นฝาก ฝากมาใช้แต่อันนี้อุดหนุนอาจารย์เติงนะครับ กินอะไรดีเช้านี้เรา
สาวตาดำว่าสิตำหมักถั่วแล้วก็ปิ้งเขียดเด้บ่ล่ะนี่
โอ้คือเข้ากันใช่ล่ะ
โอ้ยเมนูนี่สาวตาดำอยากมาตั้งเหินเลยเด้ตำหมักถั่ว ตำหมักถั่วแล้วก็ปิ้งเขียดนานี่อื้อ
โบแกงเขียดน้อยบ่
เขียดน้อยหึสาวตาดำบ่ทันอยากแกง
อ๋อต้องรอให้มันขี้ก่อน
แม่น
เนาะเพราะว่ามัน
เดี๋ยวมันแยะ
อืมมันจะมีดินต้องแช่น้ำไว้ก่อนสักหนึ่งคืนนะครับเพราะว่าพี่ชายเพิ่งเอามาส่งเมื่อเช้า พี่ชายบอกว่า ก้านจนซอดแจ้ง
ป้า
อืม
บ่ซอดแจ้งจังใด
เขียดลายอาลี
เขียดน้อยจนเท่าใดโลบ่แม่นฮอดฮอดสิบโลพุ่นบ่
น่าจะหลายอาลีกินบ่ทันหรอก น่าจะได้ตากแห้งเหมือนครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนก็ ตอนฝนตกใหม่ๆเนาะตากแห้งไว้ยังกินไม่หมดอยู่นะครับ เอาไว้คั่วกินกับส้มตำพอตำส้มตำผัดลืมคั่ว เขียด <laughs> เหลือตลอดนะครับ อือหือพี่โอวัลตินบ่
แม่นจ้า
ป้าจะแซ่บฮะ
สาวตาดำกิน สองมื้อต่อซองเด้บ่ละนี่กินหลายบ่ได้เด้เดี๋ยวมันอ้วนเด้
อืม กาแฟเสร็จวันนี้กินวันละสิบซองก็ได้
<laughs> มากินหลายเด้เนาะ
กาแฟสดครับผมฝนจะตกบนนอกมันนี้
ตกคือเก่าเด้บ่ละนี่
ได้ยินว่าฝนจะเข้าประมาณ สี่ห้า วันนะครับเมื่อวานเข้าวันแรก หนัก หนักมาก น้ำในสระวันนี้จนไหลออกจนไปทุ่งนาหมดแล้วนะครับ ไปใส่ตะข่ายก็ไม่ได้น้ำขึ้นนะครับช่วงนี้ น้ำขึ้นมาก
ส่วนหมักถั่วสาวตาดำกับเป็นหลากหลายอยู่เด้อจ้านี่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 พอดีปิดไปตำละเด้นี่ เป็นรอบนี้มีหมากเขียวอยู่เด้อบ่แม่นมีแต่หมากเหลืองเด้ เดี๋ยวมาปิดเอาหมักถั่วไปตำกินกับปิ้งเขียดก่อนจ้า สาวตาดำก็บ่ได้ปิดเอาหลายเด้ปิดเอาพอดีไปตำกิน หยั่วค้ำเข่าลงยามมื้อเช้าแต่ว่าสาวตาดำว่าเมนูนี้ต้องสุดยอดแน่นอนพอสาวตาดำก็คิดอยากตั้งโดนเลยได้ตำหมักถั่วแล้วก็ปิ้งเขียดหน้านะอืม สาวตาดำมาแต่เก็บหมักถั่วแม่ก็ออกมาแล้วจ้าได้ยังมาเนาะแม่
ไก่
ป้า แม่ก็ได้ไก่ออกมาได้ผู้โตบักใหญ่ยุบไก่อีกแล้วแม่นะ เฮ็ดได้ได้กินแม่
ต้มสดสิ
ต้มสดหรือซั่ว
อืมจ้า
ซั่วจ้า มาเบิ่งเขียดสาวตาดำที่ก้านเมื่อคืนนี่จ้า เบิ่ง อือหือนี่ พอดีปิ้งเลยเด้ เดี๋ยวสาวตาดำเอือบก่อนจ้า ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวจักน้อยเด้ ได้ยินแต่เสียงเขียดน้อยห้องสนั่นหวั่นไหวอยู่ เรียบร้อยแล้วจ้าสรุปได้ซองปิ้งนี่เขียดน้อยก็แซวแซวอยู่จ้าสาวตาดำว่าคือสิสุกเรียบร้อยแล้วจ้านี่ปิ้งเขียดนาตัวใหญ่ๆมันๆเลยเดี๋ยวมาตำหมักถั่วจ้าบัดนี้นะอู้เรียบร้อยแล้วจ้าตำหมักถั่วสาวตาดำกะเดี๋ยวแกะปิ้งเขียดก่อนจ้าคือมัดคักแท้น้อสาวตาดำเรียบร้อยอันนี้กระซั่วไก่จ้าแม่เอาออกมาต้มสาวตาดำก็เลยซั่วแต่สาวตาดำก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้พร้อมเสิร์ฟจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้า
กินข้าวด้วยกันครับผมอืมดูนะครับแซ่บ
<laughs> ซิมเลยจ้า
ฝุ่นกำลัง
ปิ้งเขียดนาตำถั่วคือแซ่บสุดเด้
หญ้ากำลังขึ้นเลยตอนนี้
มันอยู่บอกเขียนนะ
บ่มันปานใดจ้า
เนาะอืม
ฝนมาแล้วเด้ผู้ผู้
ดีแล้วบอก
<laughs> ฝนมาให้ก้านเขียดสบายบ่
ฝนตกยามเช้าอืมแซ่บทุกอย่างวันนี้เขียดเอาไปขายบ่แม่
อืม
โลละ
ร้อยห้าสิบมัน
ร้อยห้าสิบป้า
ถึกเนาะ
เขียดตั้งเยอะโลละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบป้าเก็บเผื่อสิได้โลหนึ่งเนาะแม่
อืม
สองชั่วโมงได้บ่โลหนึ่ง
บ่ได้แล้ว
ไม่ได้เหรอขายขาดทุน
กินก็บ่หมด
คันสิกินก็บ่เบิดจ้าคันสิขายก็คือเสียดายอยู่จักหน่อย
เอาไปแจกญาติดีกว่าบ่
เพราะว่าหลายเติบเด้เผื่อสิฮอดโลหนึ่งนะบ่ได้น้อยๆเด้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า